พอแล้วบ่ พี้มาเอาต้นพี้อีก คันบ่ทันพอ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ย
อุ้ย เอาเมือได้บ่น้อบาด
ป๊าด จนแปนเอิดเติดบ่ยังพอหน่วย
อู้ ไสล่ะ เจ้าของสวนอยู่บ่เนาะ เฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ย โศกหุ่นแล้ว สับหุ่นนี่ มาหยังล่ะ
อุ้ย ว่าสิมาขอบักหุ่งนำ ว่าสิจ้างคนไปถอนมันมื้ออื่นนี่
โอ้ย
บ่มีบักหุ่งตำ
บักหุ่งสิอึดบ่ เก็บเอาติล่ะ
อยากได้จักถุงหนึ่งนี่ ได้อยู่บ่
ได้อยู่ เก็บเอาติ มีถุงใส่บ่ล่ะมาน่ะ
โอ้ย บ่มีแล้ว มีอยู่บ่ถุง
พุ้น ไปหาเอาอยู่เฮือนพุ้น มีอยู่ถุงน่ะ
ไปหาเอาอยู่เฮือนถุง
เออ ไปหา
ได้ ได้ เดี๋ยวสิไปหาเอา
เออ ไป เดี๋ยวสิไปสับพุ้นก่อน
สิไปสับไสบัด
พุ้นแล้ว ต้นพุ้นติ มันฮก
โอ้
นี่ละ มาเก็บเอานี่ละ ต้นนี่ละ
เอาถุงเดียวเท่านั้นละ ไสล่ะ เพิ่นว่าให้มาหาเอาถุงอยู่เฮือน มีแต่ถุงบ่ว่างแท้ล่ะ บ่นี่เด้ ถุงตัวนี้ว่าง เอาตัวนี้ละ คือสิแล้วมันอยู่ มัน 20 ไร่ โอ้ย ฮะ ส่ำนี้ก็สิพออยู่นะ ว่ามันได้หลายล่ะ ได้หลายเติบล่ะ พออยู่ดอกคือ ไปสิออกเมือก่อนเด้อ
พอแล้วบ่ พี้มาเอาต้นพี้อีก คันบ่ทันพอ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ย
อุ้ย เอาเมือได้บ่น้อบาด
ป๊าด จนแปนเอิดเติดบ่ยังพอหน่วย
อุ้ย
สิเอาไปได้บ่ล่ะนี่
บ่ได้ติ มาหามซอยแน่
โอ้ย สิเอาไปกินไฮ่นี่ สิเอาไปขายนี่
เอากะถุงหนึ่ง
โอ้ย คักคือแน่แท้
เอาถุงหนึ่ง เอาหามซอยแน่ โอ้ย เอาเมือบ่ได้
ให้เอาเมือซอยอีก
แล้วไฮ่อยู่นะ ส่ำนี่ แต่กินบ่เบิดก็สิขายนำดอก
เมือบ่ได้ยังให้เอาเมือซอยอีก ไปเอาถุงบักกะแลง ได้กระถุงอีหยังมา
มาหาม
โอ้ย โอ้ย มันสิเอาไปได้บ่ล่ะนี่
โอ้ย
อู้
อุ้ย อุ้ย โอ้ย เซาเมื่อยก่อน
โอ้ย
เซาเมื่อยก่อน
โอ้ย ไปหารถมายกเอาเด้อ
มอเตอร์ไซค์ก็เมือบ่ได้เด้ ปิกอัพมีอยู่บ่
เอาปิกอัพข่อยอีกบ่บาด
เออ ปิกอัพไปส่งแน่
โอ้ย
มันบ่ไกลดอกเฮือนนั่น
คักคักบาด ไป เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเอารถปิกอัพมาใส่
ไปไปไป เดี๋ยวรถปิกอัพมา เอามาใส่ให้แน่
ว่าให้ไปเอาถุงกะแลง จักได้ถุงหยังมาใส่
โอ้ย คักบ่บาด เอาเมือก็บ่ได้ เอาถุงใหญ่โพด เอาเมือบ่ได้ดอก เดี๋ยวเจ้าของบักหุ่งมาสิเอารถปิกอัพไปส่งอยู่ ใจดีแฮงจัง